ในตึกนั้นมีรูปภาพรูปหนึ่ง รูปแรกที่สุดตอนทางเข้าทางซ้ายมือ รูปนั้นเขียนว่าพระพุทธเจ้า ประทับนั่งอยู่หลังม่าน ม่านในที่นี้คือความโง่หรืออวิชชาซึ่งเป็นของบังเรียกว่าม่าน พระพุทธเจ้าอยู่ที่หลังม่าน ไม่ได้อยู่ที่อินเดียไม่ได้อยู่ที่วัดไม่ได้อยู่ที่ไหน อยู่ที่หลังม่าน ม่านอะไรม่านความโง่ของคุณนั่นแหละ ความโง่ของคุณมีอยู่ที่ไหนมันก็เป็นม่านอยู่ที่ตรงนั้นพระพุทธเจ้าก็นั่งอยู่หลังม่าน คุณก็ทำลายม่านทำลายม่านออกก็พระพุทธเจ้าอ้าวอยู่นี่เองอยู่นี่เอง ไม่ต้องไปหาที่อินเดียไม่ต้องไปหาที่วัดหรือไม่ต้องไปหาที่ไหน ถ้ายังมีม่าน มีม่านอวิชชานี่บังอยู่ไม่ไม่ไม่มีวันพบพระพุทธเจ้าเพราะมันอยู่ที่หลังม่าน หลังม่านของคนนั้น ให้เอาพระพุทธรูปมาแขวนคอไว้ก็ไม่มีทางที่จะพบพระพุทธเจ้า พระองค์จริง มันพบแต่พระพุทธเจ้าองค์องค์องค์พระเครื่อง แต่องค์จริงมันอยู่ที่หลังม่านแห่งความโง่ของคนคนนั้น ทำลายม่านนั่นเสียก็จะพบทันทีไม่ต้องไปหาไม่ต้องวิ่งไปหา เพียงแต่ลดม่านลงเผาม่านเสีย ก็พบนี่เรียกว่านิพพานไม่ต้องไปครับ ทำลายม่านคืออวิชชาออกทำลายลงเสร็จแล้วก็พบทันที ทีนี้มันซ้อนกันผิดๆนิพพานต้องไปพยายามไหว้พยายามไหว้สองชาติสามชาติหมื่นชาติแสนชาติแล้วก็จะถึง นี่มันไปกันถึงขนาดนี้ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนี้ สอนให้ทำลายอวิชชา แล้วก็แสงสว่างก็เกิดขึ้น มันก็รู้ว่าไม่มีทุกข์ ทุกข์เกิดไม่ได้ แล้วก็ไม่มีทุกข์ นี่คือเรื่องอริยสัจสี่อริยสัจสี่ ขอให้เข้าใจอย่างนี้ อย่าเพียงแต่ออกชื่อเฉยๆสี่อย่างออกชื่อเฉยๆไม่สำเร็จประโยชน์ ความทุกข์คืออะไรก็ซึมซาบทันทีว่าโอ้ ผลของความโง่ผลของอยากด้วยความโง่ เหตุของมันก็คือความอยากด้วยความโง่ ความดับของมันก็คือดับความอยากนั่นเสีย และหนทางดับความอยากนั่นเสียก็คือมรรคมีองค์แปดนี่ รวมกันเป็นสี่อย่างเรียกว่าอริยสัจ สี่อย่างมากนักก็ ลดสองอย่างก็ได้คือว่าทุกข์กับเหตุให้เกิดทุกข์ในพวกนี้ และความดับทุกข์กับทางความดับทุกข์นี้ อันหนึ่งรวมเป็นสองเป็นสองคู่ คู่ละสองสอง จนเหลือแต่ว่าทุกข์กับความดับทุกข์ ถ้าอยากให้ง่ายก็เหลืออันเดียวก็ความดับทุกข์ความดับทุกข์ก็พอ จะดับทุกข์ได้โดยวิธีใดก็ดับทุกข์ให้ได้นะก็หมด อริยสัจก็รวมอยู่เป็นนั้นอันเป็นอริยสัจหนึ่ง ทีนี้ก็มาพิจารณากันต่อไปว่าอันไหนเราเป็นธรรมจักรเป็นธรรมจักร คือวงกลมที่คมที่จะเฉือนให้ขาดกระจุยไป อันไหนเป็นธรรมจักร รู้ เรื่องไม่สุดโต่ง ไม่สุดโต่งข้างบวกข้างลบนะไม่ไม่กามะ สุขันลิกาไม่อัตตกิลมัฏฐานะ ไม่บ้ากามไม่ไม่หลงไม่ทรมานกายนี่เป็นธรรมจักรไหม ที่จริงมันก็เป็นธรรมจักร มันก็ตัดความทุกข์ตามสมควร อริยมรรคมีองค์แปด นี่ก็เป็นธรรมจักร เพราะอริยมรรคมีองค์แปดเมื่อเป็นมรรคมีองค์แปดมันตัดความทุกข์ ทีนี้อริยสัจสี่อริยสัจสี่นั่นเป็นตัวธรรมจักรคือตัดทุกข์โดยตรง นี่เข้าใจกันว่าอันไหนเป็นธรรมจักร หรือทั้งหมดนั่นเป็นธรรมจักร นี่ขอให้เข้าใจความไม่โง่ไปสุดโต่งสองฝ่ายนั่นก็เป็นธรรมจักรตัดความโง่ในเบื้องต้นในระดับต้น เมื่อความถูกต้องแปดประการนั่นก็เป็นธรรมจักรตัดตัดตัดความทุกข์ เมื่ออริยสัจสี่ก็เป็นธรรมจักรตัดความทุกข์ขั้นเฉียบขาดสุดท้ายไม่มีเหลือ เป็นธรรมจักรกันทั้งนั้น อริยสัจสี่เสียอีกมันยังเป็นธรรมจักรในแง่ของทฤษฎีคือวิชาวิชาวิชาการทางวิชาการ อริยสัจสี่เป็นความรู้ทางวิชาการ และอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเป็นตัวปฏิปทาเป็นตัวการปฏิบัติงานเป็นตัวปฏิบัติตรงๆเป็น ตัว ทำงานทำการลงไปเลย เป็นปฏิบัติการ ที่ไม่หลงไอ้สองข้างไม่สุดโต่งข้างซ้ายข้างขวานั่นก็เป็น พื้นฐาน พื้นฐานทั่วๆไปที่จะต้องอาศัย ทั้งสามอย่างนี้เอาเป็นธรรมจักรตาม ตามความหมายหนึ่ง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 เรียกว่าธรรมจักรได้กันทั้งนั้น แต่โดยความรู้สึกของคนทั่วไป บางคนเข้าใจว่าอริยสัจเป็นตัวธรรมจักร บางคนก็เข้าใจว่าตัวอริยมรรคเป็นตัวธรรมจักร แต่ถ้าเอาตามที่พระพุทธเจ้าตรัส มันก็เป็นความรู้เป็นตัวความรู้ที่ถูกต้องมันเป็นธรรมจักร รู้เรื่องอริยสัจถูกต้อง โดยอาการสิบสอง คือความทุกข์ก็รู้ว่านี่คือความทุกข์ ความทุกข์นี่ต้อง รู้ต้องรู้แจ่มแจ้งแล้วเราก็รู้แล้วรู้แล้วเนี่ยสามอย่างนี้ มันเป็น เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วมันต้องรู้นะแล้วก็รู้แล้วนี่คือความทุกข์ ที่ตัณหาให้เกิดทุกข์ว่านี่นี่นี่เป็นอย่างนี้คือเป็นตัวเหตุให้เกิดทุกข์ นี่ต้องละละละก็ละแล้วก็ได้สามอีก ที่นี่เออนิโรธนิโรธเป็นความดับทุกข์ว่านี่นี่นี่เป็นนิโรธนี่เป็นดับทุกข์ นี่จะต้อง ทำให้แจ้งให้ปรากฏชัดออกมา และเราก็ได้ทำให้แจ้งแล้วมันก็ได้สามอีก ทีนี้มันก็มาถึงอันสุดท้ายคือมรรค มรรคมรรคนี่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 คือให้มันดับทุกข์ทางดับทุกข์นะ ทางดับดับทุกข์นี่ ควรทำให้เกิดมีขึ้นมาเกิดมีขึ้นมาแล้วเราก็ได้ทำให้เกิดมีขึ้นมาแล้ว มันเลยได้เป็นสิบสองอาการ นั่นแหละอาตมาคิดว่านั่นคือตัวตัวธรรมจักรวงล้อที่มีสิบสองซี่นั่นแหละคือตัวธรรมจักร ถ้าจะเขียนในรูปล้อธรรมจักรให้ถูกต้อง เขียนให้ล้อนั้นมีซี่สิบสองซี่ถูกต้อง แต่คนมักจะเขียนรูป วงล้อแปดซี่กันโดยมากคุณดู รูปวงธรรมจักรที่ไหนที่เห็นเห็นอยู่จะนับดูใจมีแปดซี่เขาเข้าใจอย่างนั้น ที่นี่ ถ้าจะให้หมายถึงอริยสัจสี่มีสี่ซี่ก็พอ ภาพแกะสลักในอินเดียโบราณอาตมาเคยพบ เหมือนกันล้อวงล้อที่มีเพียงสี่ซี่ก็มี และวงล้อที่มีเพียงมีตั้งแปดซี่อย่างที่เราเห็นกันโดยมากในเมืองไทยมักจะเขียนแปดซี่ และวงล้อที่ถูกต้องมีสิบสองซี่นั่นถูกต้องที่สุด ล้อสี่ซี่หมายถึง อริยสัจสี่ ไอ้ล้อแปดซี่หมายถึงมรรคมีองค์แปด ไอ้ล้อสิบสองซี่หมายถึงอาการ แห่งการรู้อริยสัจสิบสองอาการดังที่พูดมาแล้วนะ เรียกว่า อาการสิบสอง รู้ไว้ก็ดี มันทำให้ช่วย ช่วยประกอบกันให้รู้ถูกต้อง ไม่ต้องมาเถียงกันแปดซี่หรือสี่ซี่หรือสิบสองซี่ ธรรมจักรธรรมจักร วงล้อของธรรมะ สำหรับที่จะตัดไอ้สิ่งที่ไม่ใช่ธรรมะ ความแสงสว่างที่จะตัดความมืด สิ่งที่จะแก้ไขโลกให้แสงให้มีแสงสว่างนี่ ท่านใช้คำว่าจักรจักร คำเดียวกับที่ว่าอำนาจจะครองโลก พูดอย่างนี้มันมันเข้าใจผิดได้ แต่มันก็มีความถูก ที่สุดแหละ จะครองโลกทางวิญญาณโลกแห่งความโง่เขลา มันเป็นโลกแห่งความโง่เขลามืดบอด ธรรมจักรนี่จะรุกเข้าไปที่นั่นจะทำลายเสียให้หมด มันจึงเรียกว่าธรรมจักรธรรมจักรจะครองโลกแห่งความโง่ ของสัตว์ ทีนี้มันจะทำกันที่ไหนจะรุกเข้าไปกระทำกันที่ไหน มันก็ต้องรุกกันเข้าไปกระทำกันในหัวใจของคุณนั่นแหละหัวใจของทุกคนนะ ไอ้โลกแห่งความโง่ความมืดมันมีอยู่ในหัวใจของทุกคน จงเปิดโอกาสให้ธรรมจักรเข้าไป ทำลายความมืดความโง่ความหลง ในหัวใจ นี่ก็จะสำเร็จประโยชน์ ไม่ใช่อยู่ที่โลกอื่นหรือที่ไหนก็ไม่รู้ มันอยู่ที่หัวใจของในหัวใจของคนทุกคน เช่นเดียวกับที่พูดเมื่อกี้ว่าพระพุทธเจ้าอยู่หลังม่านหลังม่านความโง่ที่อยู่ในหัวใจของคุณนั่นน่ะที่ตรงตรงนั้นน่ะจะต้องจัดการนะ ให้ธรรมจักรเข้าไปจัดการที่ตรงนั้นที่มีอยู่ในหัวใจของคุณคือโลกแห่งความโง่ ทำลายความโง่ให้หมดไป